บริษัท สอใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ผู้นำด้านผลิตภัณฑ์ขจัดควันดำ ประหยัดเชื้อเพลิง เสริมประสิทธิภาพรถยนต์ ดูแลรถที่ท่านรัก
สวัสดีครับเช้าวันพุธนะฮะที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง Honda City นะครับ i VTEC คันนี้นะครับ รถคันนี้มีเรื่องราวแปลกๆนะฮะมีเรื่องราวแปลกๆ เรื่องราวสนุกๆนะครับ มาที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าคันนี้แปลกๆยังไงบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับเท่าที่ผมทราบมาก็คือรถคันนี้นะครับ วิ่งมา หกหมื่น โลนะครับ วิ่งมา หกหมื่น โล รถเกิดอุบัติเหตุจอดในอู่กี่เดือนนะครับอาจารย์ยง
สองเดือนครับ
ประมาณ สอง เดือน
สองเดือนลูกค้าแจ้งว่าสองเดือน
นะครับประมาณสองเดือน
ครับ
นะครับ รถออกมาจากอู่เสร็จเรียบร้อย เจอปัญหาในเรื่องของระบบเกียร์
ใช่ เกียร์กระตุก
นะครับ เกียร์เป็นไงบ้างพี่ยง
เกียร์กระตุกวืด
เกียร์วืด
วืดเลยอ่ะวืดแบบรูดแบบไม่จับอ่ะสองหนึ่งขึ้นสองเนี่ยวืดเลย
อ่า
แล้วก็สองขึ้นสามกระตุกสามขึ้นสี่กระตุก
อาการลักษณะนี้คือตอนอ่าดูดูน้ำมันเกียร์แล้ว
มันเกียร์ใส
น้ำมันเกียร์ยังใหม่อยู่
ใช่น้ำมันเกียร์ใส
น้ำมันเกียร์ยังใสอยู่เลย
ใช่ครับ
นะครับ คราวนี้ มันจะกลับไปดูยังไงครับพี่ยงว่าในกรณีลักษณะแบบนี้เนี่ยรถเนี่ยไม่เกิน หกหมื่น กิโล แล้วมาเจอปัญหาลักษณะแบบนี้เนี่ยมันมันจะเกิดจากอะไรได้บ้าง
อืม
มันจะเกิดจากอะไรได้บ้างอ่า
คือ เอ่อถ้าเอาจริง ๆ นะครับ
ครับ
จากการที่คุยกับลูกค้าเนี่ยลูกค้าบอกว่าก่อนเกิดอุบัติเหตุเนี่ยรถผมวิ่งปกติ
อืม ครับ
ปกติปกติทุกอย่างเกียร์ไม่วืด วิ่งปกติไม่มีปัญหาอะไรไฟรูปเครื่องอะไรไม่โชว์ทุกอย่างไม่มีปัญหาโอเค
ครับ
เสร็จแล้วนะครับ ก็เกิดอุบัติเหตุพลิก ไม่ได้พลิกสิเขาเรียกอะไรฟาด
ฟาด
ฟาด แล้วก็ไปเข้าศูนย์ไปเข้าเอ่อเข้าอู่อู่ประกันอู่หนึ่งนะครับ
ครับ เข้าอู่
แล้วก็อยู่สองเดือนนะครับทำสีทำอะไรเสร็จปุ๊บ
ครับ อืม
ออกมา วันแรกที่ลูกค้าแจ้งก็คือออกจากศูนย์ออกจากอู่นั้นอะ
ครับ
สายพานหน้าเครื่องขาดเลย
สายพานหน้าเครื่องขาด
อู่ อ่า
นะครับสายพานหน้าเครื่องขาด
รถจากรถใหม่ๆนะรถหกหมื่นกว่ากิโลนะ
รถหกหมื่นโลนะฮะออกจากสู่ออกจากอู่มา
ออกมาจากศูนย์ ช่วงท่อนเครื่องเนี่ยไม่โดนนะครับ ไม่โดน
คือคือแท่นเครื่องช่วงชุดนี้ไม่โดนเลย
ชุดเนี้ยไม่โดน
ไม่โดนเลย
ไม่โดน
ไม่โดน
ไม่โดน ไม่ได้ไม่ได้โดนอะไรทั้งสิ้น
สายพานหน้าเครื่องขาดได้ยังไง
ไม่รู้ครับ
อ่าโอเค
อันนี้อาการที่ลูกค้าแจ้งนะครับแล้วก็เกียร์กระตุกมาตั้งแต่วันนั้นเลย
อ่าลูกค้าแจ้ง เกียร์กระตุกตั้งแต่วันนั้นเลย
ตั้งแต่วันนั้นเลย
นะครับ
เกียร์กระตุกตั้งแต่วันนั้น แล้วก็ทนขับมาอยู่อย่างนั้นแหละ แล้วก็มาเจอเรานะครับ
อืม
ซึ่ง
ครับ
เอานะ เอาจริง ๆ นะ ผมไม่ว่าใครนะครับเอาจริง
เอาจริงๆเลยเอาเอาเอาแบบว่าฟันฟันประเด็นคุยกันตรงๆเลย
ๆ เลยครับพูดตรงๆเลยครับ คืออาการแบบเนี้ย เกียร์แบบเนี้ย
ครับ
มันเหมือนเกียร์เก่า
เหมือนเกียร์เก่า
อาการเหมือนเกียร์เก่าอ่ะ เกียร์ที่มันสักสองแสนกิโลขึ้นไปแล้วอ่ะ
อาการมันจะออก
อ่า มันจะออกแบบ
กระตุกกระชากเวิร์ด
จับไม่ค่อยแน่นกระตุกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย อ่าสองขึ้นรู้สึกได้สามขึ้นสี่กระตุกนิดนึงพอรู้สึกได้แต่หนึ่งขึ้นสองเนี่ยบางจังหวะวืดเลยวืดแล้วก็จับปึ๊ก
ครับ อ่า ครับ
ซึ่งมันไม่เคย มันไม่น่าจะเจอ
มันไม่น่าจะเจอ
ในรถหกหมื่นกิโลอ่ะโอเคอันนี้จากอารมณ์ผมอารมณ์ผมไม่รู้ครับผมไม่มีหลักฐานอะไรทั้งสิ้นผมไม่กล่าวหาใครนะครับ
ในรถหกหมื่นเนาะ เอาละสิ อ่า
แต่ว่าจากอารมณ์ที่ผมขับ
ครับ
ซึ่ง ส่งโพสต์แล้วแก้ปัญหานะครับ ว่าจริงๆแล้วมันเกิดจากอะไรแน่นอนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ไฟโชว์เยอะมาก
ไฟโชว์เห็นสแกนเนอร์โชว์มาเพียบเลย
นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องแก้ตามอาการไปก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้เราฟันธงอะไรไม่ได้แน่นอน
หลายโค้ดเลย นะครับ
แต่ว่าเกียร์เนี่ยแปลกแน่นอนแปลกๆออกอาการแปลกๆแล้ว
แกไป
นะครับซึ่งก็ เบื้องต้นก็คุยกับลูกค้าแล้วนะครับเพิ่งคุยกับลูกค้าแล้วลูกค้าก็ไม่ไม่แน่ใจ
อ่า ก็ต้อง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 ทำใจ
เอ่อก็
ต้องแก้ตามตามจุดที่
นะ ครับ
step ที่อ่าสแกนเนอร์เช็ค
ใช่ครับต้องต้อง ใช่ครับก็ต้องแก้ตามโค้ดไปก่อน
ครับ
ครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงไว้โค้ดเกียร์ไม่มีนะครับผู้ชมโค้ดเกียร์ไม่มีนะถ้าถ้าถ้ากล้องจะมาดูนะครับ
โค้ดเกียร์ไม่มี อ่ะเอากล้องมาดูใกล้ๆหน่อย
โค้ดเกียร์ไม่มีนะ
เป็นโค้ด เอ บี เอส โค้ดอ่า
อ่า เอ บี เอส Airbag
เอสอาร์ เอส Back
อ่า power ไอ้พวงมาลัย
อี พี เอส
power นี่โค้ดเกียร์ไม่มีโค้ดเครื่องไม่มี
อ่า โค้ดเครื่องโค้ดเกียร์ไม่มี
อ่า
แต่ทำไมเกียร์วืดเกียร์กระตุกเกียร์กระชาก
นั่นแหละ นั่นแหละครับ
เกียร์ไม่เข้าในรถ หกหมื่น โล
นะครับ
แล้วเราจะ พิสูจน์กันได้ยังไง <laughs> ว่า ทำไมเกียร์มันถึงมีอาการลักษณะแบบนี้
เอ่อ
นะครับนี่ฮะหน้าที่ของทีมงานใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับเราก็ต้องต้องดูแลรถทุกคันคืองานของพวกเรานะครับเราก็ต้องตรวจสอบดูแลทุกครั้งที่เราจะทำหรือว่าดูแลเราก็ต้องให้เจ้าของรถเองเนี่ยมีส่วนร่วมในการดูแลด้วยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นจุดหนึ่งนะครับซึ่ง
ครับ
เจ้าของรถจะได้รู้ไปด้วย นะครับว่าใหญ่ยนต์จูนนิ่งเราทำอะไรเราแก้ปัญหายังไงแก้ตรงจุดหรือไม่นะครับรถยนต์คันนี้ก็ค่อนข้างจะเป็นอาการต้องบอกว่าเลยว่าแปลกๆนะฮะ
ใช่ครับ แปลก
แปลกๆนะครับในรอบ
แปลก เจองานแปลกแต่เช้าเลยวันนี้
<laughs> ในในรอบยังไงดี
หลายปีฮะ
ในรอบหลายปีใช่ไหม
ไม่โอ้โหตั้งแต่เกิดมาเพิ่งเพิ่งเจอเนี่ยเอาจริงพอรถรุ่นนี้ผมบอกตรงเลย
อ่า ครับ
เกียร์รถรุ่นนี้ไม่ค่อยมีปัญหาหรอก
เกียร์ ที เอฟ
ใช่เป็นเกียร์ เอ ที เอฟ ซึ่งไม่ค่อยมีปัญหาหรอกแสนกิโลเนี่ยอยู่ได้ชิวๆใช่ครับ
ขับสนุกด้วย
อยู่ได้ชิวๆแน่นอนนะครับแต่งงมากรถหกหมื่นกิโลลูกค้าบอกว่ารถตอนก่อนเข้าก่อนอุบัติเหตุผมไม่เป็นเลย
ครับ ใน ในอ่าเราพูดถึงถึงถึงใน
ครับ
ย้อนกลับไปอีกนิดหนึ่งว่าในกรณีที่เราตอนที่ช่วงเกิดอุบัติเหตุเนี่ย
ครับ ครับ
ขณะที่รถมันกำลังวิ่งอยู่
ครับ
การการสะบัดของของรถคือการแรงเหวี่ยงที่เกิดหลังจากเกิดอุบัติเหตุเนี่ย
อืม ครับ
คือเครื่องยนต์เนี่ยมันยังทำงานอยู่ระบบเกียร์มันยังทำงานอยู่
อืม
นะครับมันมันมันส่งผลให้ระบบเกียร์เนี่ยอาจเกิดปัญหาได้ไหม
อาจจะ อาจจะ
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 แต่อันนั้นเนี่ยมันจะต้องเกิดความผิดพลาดภายในภายในซึ่งซึ่ง
อ่า ภายในห้องเกียร์
ใช่มันต้องถูกกระแทกบ้าง
อ่า
ไอ้หมุนเฉยๆเนี่ย มันไม่เท่าไหร่หรอก เพราะว่าข้างในเนี่ยมันมันมันถูกออกแบบมาอย่างดีแน่นทุกอย่าง
ครับ
การกระแทกให้แรงขนาดไหนถ้าไม่กระแทกโดยตรงเนี่ย โอกาสน้อยมากที่จะทำให้มีปัญหาเพราะว่าตอนนี้ลูกค้ายืนยันว่า
อือฮึ
confirm ว่าทั้งหน้าเครื่องเนี่ยไม่ได้โดนอะไรเลย
ครับ
ไม่โดนอะไรเลยแต่เครื่องถูกถูกยกลง
เครื่องถูกยกลง
ทุกเครื่องถูกยกลง
คราวนี้ สิ่งที่ต่อไปที่เราจะต้องไปดูก็คือ
เออ
<laughs> หัวน็อต
เออ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเรา
นะ ไม่ อันนี้ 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 อันนี้
คือคือเราสงสัยนะเราสงสัย
อันนี้ คือขออนุญาตสงสัยไว้ก่อนนะครับ
<laughs> ขออนุญาตสงสัยไว้ก่อนอ่ะ
แล้วก็ไม่ปักปำใคร แล้วก็ไม่
ครับ
ไม่อะไรทั้งสิ้น แต่ว่าเราจะแก้ตามปัญหาของเรา แต่ว่าเราจะขอดูนิดนึงว่ามันเกิดอะไรขึ้น โดยเบื้องต้นดูก่อนนะครับแล้วก็บอกตรงว่าอาการแบบเนี้ยมันแปลกๆ
ครับ
มันแปลกอยู่นะครับ
ครับ แปลกแปลกแปลกแน่ครับรถหกหมื่น
มันแปลกครับมันแปลกอยู่
เกียร์มาสภาพแบบเหมือนเกียร์เก่า
ใช่ แล้วดูนี้ไม่เคยเจอหกหมื่น
ตอนนี้ เราต้องมานั่งทำอย่างแรกที่เราต้องทำก็คือสมมุติฐาน
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับสมมุติฐานสมมุติฐานแล้วตรวจสอบนะครับถ้าคันนี้เนี่ยในกรณีสแกนเนอร์ตรวจแล้วเนี่ยเจอในเรื่องของโค้ดเกียร์
อ่า อันนั้นอันนั้น
มันก็จะฟันประเด็นไปง่ายขึ้น
ใช่แต่อันนี้ไม่มี
จะฟันประเด็นไปง่ายขึ้นแต่คราวนี้
ระบบไม่เคยผิดปกติ
เป็นโค้ดเป็นโค้ดตัวอื่นทั้งหมดเลยนะครับคราวนี้เราต้องแก้ตามอาการโค้ดก่อนนะครับแต่เกียร์เนี่ยเดี๋ยวคงต้องเอาขึ้นหอยดูว่าตอนที่ยกลงเนี่ยระบบหัวน็อตเนี่ยมีผลไหมนะครับเพราะ
ใช่ ใช่ อ่า ใช่อาจลืมเสียบอะไรหรือเปล่า
ลืมเสียบปลั๊กอะไรหรือเปล่า
อ่าลืมเสียบปลั๊กอะไรหรือไม่หรือว่าเสียบอะไรไม่แน่นหรือไม่อะไรพวกนี้ก็ต้องดูครับต้องดูเพราะว่า
นะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราตรงนี้เราต้องมานั่งเช็คทั้งหมดเลย
เพราะว่าลูกค้าแจ้งว่าเครื่องถูกยกลง
ถูกยกลง
เครื่องถูกยกลง
นะครับอ่าต่อไปก็เป็นหน้าที่ต้องบอกว่าหน้าที่อันหนักหน่วงของใหญ่ยนต์จูนนิ่ง
ก็ก็ ครับ
สำหรับ Honda City คันนี้นะครับก็เดี๋ยวมาติดตามครับงงวันนี้กันก็งงๆกันแต่เช้า
ครับ ใช่
นะครับกับ Honda City ครับ
ครับ ครับ
ใหญ่ยนต์รักรถเหมือนรถที่ท่านรัก ผลิตภัณฑ์ของสใหญ่ยนต์จูนนิ่ง เข้าโครงการลดควันดำเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม และผ่านการทดสอบภาคสนามโดยอาจารย์ใหญ่ โดยผ่านกระบวนการตรวจสอบจากห้องแลบที่เป็นมาตรฐานสากล จึงมั่นใจได้เลยว่า สารเสริมประสิทธิภาพของเราจะช่วยรถของท่านอยู่เคียงข้างท่านตลอดไปสนใจสั่งซื้อสินค้าหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อได้ที่
ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ปัญหาทุกสิ่งของรถให้เราจัดการ ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ปัญหาทุกสิ่งของรถให้เราจัดการ จะหนักแค่ไหน อยากเย็นเท่าไร ให้ลองเปิดใจได้ไหมให้เราจัดการ ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง คิดค้นทุกสิ่งเพื่อรถด้วยประสบการณ์ ผู้คิดริเริ่มเชื้อเพลิงทางเลือกใหม่ ให้เราชาวไทยได้ใช้ราคาต่ำ ผู้นำในด้านโครงการลดควันดำ พวกเราได้ทำเพื่อยิ้มของคนไทย เรื่องคุณภาพร้านเราเอาใจใส่ โดยอาจารย์ใหญ่ธงชัยเจริญสุข คือต้นตำรับปัญหาเกียร์กระตุก ให้คุณหมดทุกข์จากรถได้จริงๆ ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ปัญหาทุกสิ่งของรถให้เราจัดการ ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ปัญหาทุกสิ่งของรถให้เราจัดการ จะหนักแค่ไหน อยากเย็นเท่าไร ให้ลองเปิดใจได้ไหมให้เราจัดการ ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง คิดค้นทุกสิ่งเพื่อรถด้วยประสบการณ์